ก่อนที่เราจะไปล่าสถานีรถไฟฟ้าที่สวยที่สุด เราเจออันนี้ยูโรสปาอ่าตรงทางออกจาก
ยูโร
Red Square นะครับ เรามาเจอพอดีก็เลยหิว
แวะซะหน่อยจริงๆอยากกินสลัดอันนี้
อ่า อ่า
เห็นสลัดแล้วเอออยากกินปรากฏว่าเออก็เลยหยิบติดมือ <laughs> หยิบติดมือพิซซ่า
เออ อันนี้ร้อยห้าสิบเก้า อันนี้พิซซ่าเก้าสิบเก้า
อืม
และอันเนี้ยเขาขายเป็นขีด อันนี้สองขีด
เท่าไหร่นะ
สองขีด
ร้อยร้อยนิดๆอืม
รวมแล้วสามอย่างเนี่ย
สี่ร้อย
สี่ร้อยรูเบิล
อืม
ร้อยสี่สิบสี่บาท
อืมสองร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย
มันเป็นข้าวๆ แล้วก็เป็นพิซซ่าแบบนี้ เนี่ยพิซซ่าสามสิบหกบาทเอง เนี่ย แล้วก็สลัด ที่กินเยอะนะ ซื้อเสร็จก็เอามากินได้เลย
เป็นสลัด
อืม สลัดนี่คืออยากกินที่สุดละ เป็นจืดๆนะ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้กินน้ำสลัดเท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้กินไก่เข้าไปอร่อย
ชิมชิม
อร่อยไหม
ชิม
มันคือข้าว เนี่ยข้าวแบบนี้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อืม หน้าตาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นกล่องๆ เลยแนะนำเลยตอนเย็นนะ นอกจาก เค เอฟ ซี แล้วก็นอกจากร้านแม็กแล้ว มี food court ตัวนี้ อร่อย อร่อยไหม
อืมอ๋อชีสก็หอมเนาะหอมชีส
อืม เพิ่มพลังก่อน เพราะว่าตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวพามารีวิวเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ยูโรสปานะครับเพื่อนๆ ของขายเยอะมากเลยนะ ก็เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ บ้านเราอ่ะ เออ แล้วก็มีจ่ายตังค์ด้วยตัวเองด้วยนะ ของมาแล้วก็จะสแกนจ่ายด้วยตัวเอง ตัวนี้จะเป็นบัตรเนาะ น่าจะเป็นบัตรแหละ อะไรประมาณนี้ เมื่อกี้เรากินสลัดอันนู้น นู่นอันนู้น เขาขายเป็นขีด แล้วก็พิซซ่าครับ อันนี้คือพิซซ่า เนี่ย เรามาเอาไปอันหนึ่ง เราอันนู้นอ่ะ อันเก้าสิบเก้าอ่ะ อืม เนาะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อเนาะ ก็ซื้อซื้อซื้อหยิบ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 ไปเสร็จ อย่างของเราอ่ะ เมื่อกี้เราหยิบไปเนาะ หยิบไปเสร็จแล้วก็เอาไปจ่ายที่นู่นนะครับ เนี่ย เอาไปจ่ายกับเคาน์เตอร์กับเงินสดกับคนนะครับผม แล้วก็เอาไปกินเลยนะครับ เพื่อนๆเขาก็มีช้อนส้อมให้ด้วยเนาะ อ่า กินเสร็จก็จะมีโต๊ะนั่งแบบนี้ แบบที่เรานั่งเมื่อกี้กับข้างในก็มีที่นั่งนะครับเพื่อนๆ อืม เออ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน เดี๋ยวดูเสร็จอาจจะมีขนมกลับบ้านสักชิ้นสองชิ้นนะ แล้วเดี๋ยวเราไปล่ารถไฟฟ้าใต้ดินกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปที่แรกก่อนนะครับ สถานีแรกที่เราจะไปก็คือ
สถานีอาบัต
อาบัตสกายานะครับอ่า
กายา
โอเคไป สปาซิบา เจอตำรวจตรวจนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตรวจวัตถุต้องสงสัยในกระเป๋า
เขาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์จริงๆอ่ะ
เอ็ม อาร์ ไอเลยไม่ใช่เอ็กซเรย์ธรรมดา
เออ
เอ็ม อาร์ ไอ
<laughs> เห็นใช่เห็นพุงกระเป๋าหมดเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเอ่อล่ารถไฟฟ้าใต้ดินกันครับไป และนี่ก็คือสถานีที่หนึ่งนะครับผมอาบัตสกายานะครับมาถึงแล้วนะครับเพื่อน
ใช่
ดูสิสวยไหมสวยนะ
ในอดีตสถานีนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นที่หลบภัย สร้างแล้วเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นปีเดียวกันกับการสิ้นชีวิตของท่านผู้นำโจเซฟ สตาลิน การตกแต่งภายในเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกซึ่งเป็นศิลปะที่สตาลินชื่นชอบที่สุด และยังเป็นสถานีที่มีระยะทางยาวที่สุดในมอสโกอีกด้วย
และที่นี่ก็คือสถานี อีเล็กโต
อีเล็ก
ซาวอสกายา <laughs> ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะเพื่อนๆเอ่อ
จำไม่ได้ อีเล็กเอ็ก
อีเล็กโตซาวอสกายา
อีเล็กโตซาวอสกายะ
ว้าว โอ้โหนี่ นี่ก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆวันนี้ปิดปรับปรุง
สวย
โหเสียดายนะเขาติด
อืม
ปรับปรุงอ่ะ
น่าจะได้
เออไม่งั้นจะได้ถ่ายแบบยาวๆทางนี้ไปเลยเนาะ
ยาว
อืมแต่เท่านี้ก็สวยนะ
ๆสวยแล้วสวย
เท่านี้ก็สวยปะเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายจากตรงมุมนี้เข้ามาดีกว่า
สถานีนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ตามแผนงานของโปรเจกต์มอสโกเมโทร ตลอดเพดานติดตั้งหลอดไส้ทรงกลมทั้งหมด สามร้อยสิบแปด หลอด จำนวน หก แถว สถาปนิกผู้ออกแบบได้แรงบันดาลใจมาจากโรงงานผลิตไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆ และชื่ออิเล็กโตซาโววอสกาก็ถูกตั้งตามชื่อของโรงงานดังกล่าว โดยประติมากรรมต่างๆ เล่าเรื่องราวต่างๆในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาลงที่สถานีเคิร์ฟสกายานะครับเพื่อนๆซึ่ง
แล้วสีน้ำตาลทางนี้
สถานีนี้เรายังไม่ได้เรายังไม่ใช่จุดหมายของเรานะครับผม ไปต่อสายสีน้ำตาลเพื่อจะวนนะครับไปถ่ายนะครับจุดต่อไปจุดที่สามนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่สายสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆไป ต่อไปเราจะไปที่โคโมโซ
โซโม
โคโซโมสกายานะครับผมไป เป็นหนึ่งหนึ่งในสถานีรถไฟที่สวยที่สุดนะครับเพื่อนๆ ไป ว้าวเป็นไงอลังไหม ว้าว นี่คือสถานี
คอมโซโมสกายะ
โซโมสกายานะครับไปตรงนู้นดีกว่าตรงนี้มีป้ายโฆษณา จริงๆไม่น่ามีป้ายโฆษณาเลย <laughs> เออ นี่เห็นไหม และนี่ก็คือสถานีคอมโซโมสกายานะครับเป็นสถานีที่สามนะครับของพวกเรานะครับผม
คอมโซโมสกายา
ไป ถ่ายรูปกัน
สถานีนี้เป็นสถานีที่สวยที่สุดและหนาแน่นมากที่สุด ก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมบาโรก ฉาบทาด้วยสีเหลืองมัสตาร์ด ประดับประดาด้วยหินและแก้วอันมีค่า พร้อมบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ สตาลินได้สั่งไว้ว่าต้องสร้างให้ผู้โดยสารหยุดมอง และชื่นชมความงาม เปรียบเสมือนพระราชวังของประชาชน ทำให้บรรยากาศเปี่ยมไปด้วยความยิ่งใหญ่ เข้มขรึม หรูหรา และเต็มไปด้วยมนต์ขลัง
Проспект Мира. Переход на Калужско-Рижскую линию.
ฮอสกิส
О подозрительных
นี่
โพสเกตมีล่ะ
предметах сообщайте машинисту.
ตอนนี้เราก็มาจุดที่สี่นะครับผมจุดที่สี่อันนี้ก็คือสถานี
โพสเกตมีล่ะ
โพสเกสมิลัก <laughs> เออ นั่งมาอีกสถานีเดียวนะครับผมถัดจากสถานีเมื่อกี้นะครับผมมาและนี่ก็คือสถานีนี่ไง สวยไหม ดูดิ นี่เพื่อนๆดู ไง สวยเลยโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆ
สถานีนี้ประกอบไปด้วยหินอ่อนสีขาวสวยงามสะดุดตา ลึก ห้าสิบ เมตรจากพื้นดิน โดยสถานีโปรสเปกมีลามีความหมายภาษารัสเซียว่าถนนแห่งสันติภาพ สถานีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการสิ้นสุดของสงครามโลก ประกอบกับเป็นช่วงที่การเกษตรของสหภาพโซเวียตเจริญก้าวหน้า สถานีนี้เลยถูกสร้างด้วยธีมของการพัฒนาทางการเกษตร
อ่านี่ไง โนโวลัฟสกายา
แล้วโรบอทกายา
ฮะ เอาแสงทางนี้ ถึงแล้วนะครับเพื่อนกับสถานีโน
โนวอตโล
วัตโล วัตสกายานะครับผมถูกว่าไม่รู้
วอตสกายา โนวอสโลบอสสกายา
เออ เมื่อกี้ฟังเขาพูดมาโนวัตโลวัสกี สถานีนี้ก็ติดหนึ่งในได้หลายสถานีที่สวยที่สุดในมอสโกนะครับเพื่อนๆนอกจากตรงนี้แล้วนะครับและยังมีตรงนี้ นี่ อืมด้านหลังเลยก็สวยนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงเสาเนี่ย ก็เป็นรูปต่างๆนะไม่เหมือนกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับไป
สถานีนี้มีความสวยงามและมีมิติมาก จุดเด่นคือศิลปะที่ทำมาจากกระจกสี โดยต้องการให้เป็นการแสดงออกถึงสันติภาพที่เกิดขึ้นกับโลกในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผ่านศิลปะที่ใช้กระจกทำเป็นรูปดอกไม้ผลิบาน ความสวยงามของธรรมชาติต่างๆ มีรูปแม่และลูกใต้คำว่าสันติภาพ อันหมายถึงสันติภาพที่เกิดขึ้นกับโลก นอกจากนี้ยังมีงานกระจกสวยๆอีกมากมายที่ศิลปินต้องการสื่อถึงเรื่องราวชีวิตของคนในสมัยนั้น
ต่อไปเราจะไปที่บีโลลอฟสกายานะครับเพื่อนๆสถานีถัดไปนั่นเอง อ่าโอเค ถึงแล้วนะครับผมสถานีบีโลลุสกายา
บีโลรุสกายา
นี่ accent ได้ไหมสำเนียงได้นะครับฟังมาเมื่อกี้ <laughs> ก็หลังจากที่เราลงจากรถไฟฟ้าตอนนี้อยู่เราอยู่ที่สถานีเบลุสกายานะครับผมจริงๆสถานีนี้ก็สวยนะเนี่ยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ว่า จุดหนึ่งที่จะสวยนะครับที่เราจะไปก็คือสถานีนี้แต่ว่าเป็นสายสีเขียวนะครับเราต้องไปหาสายสีเขียวก่อนนะเพื่อนๆชื่อเดียวกันนะอ่าแต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนสีนะ ไป เขามาถามเราไม่รู้
แต่เราฟังไม่ออก
แต่เราฟังไม่ออกนะว่าคืออะไรเหมือนเขาอยากคุยกับเราอะแต่เราฟังไม่ออกนะเป็นภาษารัสเซีย ไป เดี๋ยวเราไปต่อนะเพื่อนๆ จริงๆมันเชื่อมกันหมดเลยนะเออ นี่ไหม
เผื่อดี
ใช่ไหมอ่าและนี่ก็คือสถานี
บีโล
ลูลุสกายานะครับเพื่อนๆฮ่า
รุสกายา สีเขียวนะคะ
ใช่สถานีมีสองสีน้ำตาลแล้วก็เขียวเมื่อกี้น้ำตาล
แต่จริงๆน้ำตาลก็สวยแล้วนะ
สวยเมื่อกี้ก็สวย
เดี๋ยวจะกลับไปซ้ำถ่ายสีน้ำตาลอีกรอบหนึ่ง
อ่า
บีโลรุสกายาเป็นสถานีขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟเบลารุสกายเรลเทอร์มินอลที่ไปเมืองมินสก์ของประเทศเบลารุสที่เพดานจะมีภาพลายนูนและรูปภาพเรื่องราว Belarusian theme แสดงถึงวิถีชีวิตประจำวันของชาวเบลารุสเป็นสถานีที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และความผูกพันกันของคนสองชาติชาวเบลารุสหรือชาวรัสเซียขาวถือเป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งของชาวสลาฟมีประวัติความเป็นมาร่วมสู้รบกับผู้รุกรานมาด้วยกันในอดีตเบลารุสถือว่าเป็นรัฐที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของสหภาพโซเวียตอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ
รถไฟสายนี้เสียงดังมากแล้วก็คลาสสิกมากเลยนะเพื่อนๆดูดิ คลาสสิกไหม <laughs> ว้าว โอ้สถานีนี้สวยนะ เป็นมิติยาวมาเลยอ่ะเออ ดูดิ มันจริงๆมันไม่ได้แค่สวยเฉพาะสิบสถานีที่เราจะมานะเพื่อน
มันสวยทุกสถาน
มันสวยทุกสถานี มีเอกลักษณ์ทุกสถานีเลยนะเพื่อนๆสถานีนี้ก็คือสถานีมายาโคฟสกายา นะครับ โอ้ เอาใหม่ เมื่อกี้พูดแข่งกับเสียงรถไฟ
พูดทำไมล่ะเจ็บคอดิ
โอ้ย เสียงรถไฟดังมาก และที่นี่ก็คือสถานีมายาโกฟสกายานะครับเพื่อนๆ
ตะโกน ตะโกนเพื่อ
พูดเจ็บคอเลยเมื่อกี้แข่งแข่งกับรถไฟไงอยากแข่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆ มา
สถานีรถไฟมายาคอฟสกายาเป็นอีกหนึ่งสถานีที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นสถานีที่อยู่ห่างจากสถานีเบลารุสกายาเพียงหนึ่งสถานี ตกแต่งในแนวความคิดเกี่ยวกับอนาคตของโซเวียตตามสายตาของกวีมายาโกฟสกาย ผู้โดยสารนั้นสามารถเงยหน้ามองเห็นอนาคตที่โชติช่วงชัชวาลของโซเวียตจากเหนือศีรษะได้ ว่ากันว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสตาลินเคยใช้เป็นสถานีออกอากาศทางวิทยุหลายครั้ง และคณะรัฐบาลเคยได้มาหลบระเบิดของกองทัพนาซีเยอรมันที่สถานีนี้อีกด้วย
เดี๋ยวเรานั่งกลับไปบีโลลัสนะครับผมแล้วก็ไปสีสายสีน้ำตาลต่อนะครับเพื่อนๆไป และที่นี่ก็และที่นี่ก็คือสถานีเคียฟสกายานะครับเพื่อนๆ เป็นสถานีที่แปดแล้วนะครับผม ในการตระเวนล่าสถานีรถไฟฟ้านะครับผม อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นวลาดิเมียร์เลนินนะครับเพื่อน
สถานีรถไฟเคียฟสกายาเป็นสถานีแรกๆของรถไฟใต้ดินสายสีน้ำตาลที่ถือกำเนิดขึ้นนะครับ ศิลปะอันสวยงามที่สถานีนี้เป็นตัวแทนการบอกเล่าถึงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ อันแน่นแฟ้นของชาวรัสเซียและยูเครนซึ่งเป็นเหมือนเมืองพี่เมืองน้องกันมาอย่างยาวนาน ด้านบนของสถานีนี้ยังเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าชื่อดังของกรุงมอสโกอีกด้วย นั่นคือห้างยูโรเปียนดีพาร์ตเมนต์สโตร์และเป็นสถานีรถไฟที่ขนส่งประชาชนระหว่างมอสโกและเคียฟอีกด้วย และนั่นก็คือสาเหตุที่ตั้งชื่อสถานีว่าเคียฟสกายานั่นเอง
สถานีถัดไปพาร์คเคาซูรี่สตายานะครับเพื่อนๆ
ไม่มีสกาย
เอาเลยถูกก็บอกไม่รู้ไป ถึงแล้วครับเพื่อนๆสถานีพาร์คกุนตุลี เขาพูดเมื่อกี้ <laughs> โอเคปะ และนี่ก็คือสถานีพาร์คคุนตุลีสถานีเล็กๆเนาะนะครับ แต่ว่ามีประวัติอันแบบน่าขนลุกอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับผมอันนี้เป็นสถานีที่เก้าแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห แล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะว่าตั้งแต่เรามาถ่ายรูปสถานีแรก เราวิ่งไปเรื่อยจนถึงสถานีที่สิบเอ็ดเราใช้เวลากี่นาทีนะครับ ไป
สถานีพาร์คคุนตุลิเปิดใช้เมื่อ สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งเก้าสามห้า มีความลึก สิบจุดห้า เมตร รูปแบบของสถานีนี้เป็นการตกแต่งโดยใช้แรงบันดาลใจแบบกรีกโบราณ ประกอบด้วยเสาทั้งหมด ยี่สิบสอง ต้น ตกแต่งด้วยหินอ่อนไครเมีย แต่เดิมเมื่อแรกเปิดสถานีมีชื่อว่า ทีเซนเทอรีพาร์คกุนตุลีไอดอสกาอิมมานีกอตโชโวและถูกเปลี่ยนชื่อให้สั้นลงเมื่อตอนโอลิมปิกในกรุงมอสโกในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นเอง
ไปเพื่อนๆต่อไปเป็นสถานีสุดท้ายนะครับผมชื่อสถานีว่าทากันสกายานะครับเพื่อนๆไป ถึงแล้วนะครับสถานีทากันสกายานะครับเพื่อนๆอ๋อ
สถานีที่สิบ
สิบ แล้วนะครับ โอ้ผ่านมาถึงตอนนี้เรามาได้ประมาณสอง สองชั่วโมงครึ่งแล้ว นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับสถานีรถไฟฟ้า สวยเนาะ เอาจริงๆนะมันสวยทุกสถานี
ใช่
เออสวยทุกสถานีเลยเท่าที่นั่งผ่านมาสวยหมดนะครับผมแต่เรามาเก็บไอ้ที่แบบสถานีที่แบบเด็ดๆเนาะมีประวัติแบบ เท่าที่ผมมีข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคปะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน
และนี่คือสถานีรถไฟตากันสกายาเป็นสถานีที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินถึง ห้าสิบสาม เมตร ภายในสถานีตกแต่งด้วยรูปปูนปั้น ดอกไม้ ภาพทหารกองทัพแดงผู้ที่ทำหน้าที่ต่างๆในสงครามโลกครั้งที่สอง เช่น นักบิน นายเรือ ทหารขับรถถังเป็นต้น ใช้สีฟ้าเป็น background กลมกลืนกับ chandelier ที่มีหินสีฟ้าอยู่ตรงกลาง สวยงามมากๆเลยนะครับ สถานีต่อไปดีมิโทสกายา นั่นคือที่พักของเรานั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงในการล่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมอสโกนะครับสถานีที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในมอสโกและสวยที่สุดในโลกนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะครับสนุกดีนะสนุกอีกแบบหนึ่งนะแล้วรถไฟฟ้าเขานะครับเพื่อนๆทุกสองนาทีจะมาหนึ่งขบวนเร็วมากเราเพิ่งออกไปเงี้ยยังถ่ายรูปอะไรไม่เสร็จคันใหม่มาจอดแล้วแล้วคันใหม่ก็มาอีกแป๊บเดียวเออแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปไปคือมันมาเรื่อยๆมาตลอดอ่ะจะบอกว่าคุ้มมากเพราะว่าเราซื้อตั๋วใบเดียว <laughs> เราซื้อตั๋วแค่หกสิบห้ารูเบิลนะครับผมหกสิบห้ารูเบิลก็คือประมาณยี่สิบห้าบาทด้วยรัสเซียเนาะก็คือว่าเราซื้อตั๋วใบเดียวซื้อเสร็จก็คือลงจบ เขาไม่นับเวลาว่าคุณจะลงไปนานเท่าไหร่กี่อยู่กี่ชั่วโมงกี่นาทีขึ้นที่ไหนเขาไม่นับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆรถไฟฟ้าใต้ดินมอสโกเชื่อมถึงกันหมดเลยไม่ว่าจะสีอะไรเนาะ
ไม่ว่าจะสถานีสีไหนๆก็ตาม
เออ
ไม่ต้องมาซื้อบัตรใหม่ ไม่ต้องแตะออกเพื่อไปซื้อบัตรใหม่
ใช่
คือเข้าทีเดียวแล้วก็เชื่อมไปเชื่อมมาเชื่อมมาเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อม
คือมันเชื่อมอยู่ในดินน่ะแหละเออไม่ได้ขึ้นมาข้างบนเลย
แต่ประทับใจความเร็วของมันคือคือการรอไม่นานอ่ะ
เออ
คือแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมาคือไม่ต้องกังวลเรื่องการรอรถไฟเลย
ใช่ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินมอสโกของเรามีอะไรพูดไหมเงี้ย
อืม
อ่ะฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย